ณเบื้องลึกแห่งหุบเหวฟากหนึ่ง ท่ามกลางไอหมอกที่คลี่ขยายลงมาดังม่านแห่งพิรุณ มีสะพานไม้แขวนเก่าแก่ ทอดยาวข้ามเหวลึกสู่ปากถ้ำอันมืดดำกลางภูเขาหินผา แมกไม้สองข้างสะพานลู่ไหวไร้สายลม เจือเสียงกระซิบของธรรมชาติที่แทบจับความไม่ได้ เพชรชรา ไกรเดช และเจ้าแก้ว เดินทางมาถึงการทดสอบด่านที่สอง ภาพวาดตระการตา วงยันเจ็ดชั้นซ้อนเรียงลอยเหนือปากถ้ำ แสงสีทองอมเขียวระยิบระยับ เส้นยันพันเกี่ยวกันอย่างวิจิตร แสงกลุ่มหนึ่งลอยร่ายวนเป็นมณฑลท่ามกลางละอองควันไอเย็น เสียงฤาษีสุดังก้องออกมาจากความมืดเย็นในถ้ำประดุจเสียงพลันข้ามกาลเวลา
หากเจ้าหวั่นไหว ดาบจักไม่ยอมรับเจ้า ข้ามจิตของตนให้ได้ จึงจะเห็นแสง
นักรบทั้งสามก้าวย่างเข้าสู่ปากถ้ำทันใด มูลอากาศเปลี่ยนเป็นเย็นเยียบ ร่างถูกชักดึงด้วยแรงลึกล้ำ พื้นสะพานด้านหลังถล่มลง ทั้งสามหลุดเข้าสู่วงกลมยันแต่ละชั้น
บัดนั้นเอง โลกแปรเปลี่ยนเป็นเงามืดผันผวน ว่างเปล่าไร้ที่สิ้นสุด แต่ละคนยืนอยู่ลำพังกลางมิติจิต เสียงกระซิบโบราณดังกังวาน
ข้ามจิตของตนให้ได้ จึงจะเห็นแสง
ในทันใด เงาดำของแต่ละคนค่อยๆคลานขึ้นมาจากความมืด รูปเงาแลคล้ายกันกับเจ้าของ แต่เคลื่อนไหวกระตุก บิดเบี้ยว และสีหน้าเหี้ยมเกรียม
เจ้าคิดว่าตนสัตย์ซื่อหรือ ยังจำตอนอยากฆ่าพ่อได้ไหม จิตใจช่างดำมืด ยืนอยู่ตรงนี้สมควรแล้วหรือ
ทำไมถึงหนี และปล่อยให้พี่ถูกจับ เพราะเจ้าคลาดสิ เจ้าเพชรชรา เจ้าผู้เห็นแก่ตัว
เจ้าทรยศ เจ้าหักหลังแผ่นดิน คู่คนล้วนชิงชังเจ้า ศักดิ์ศรีก็หมดสิ้น
ข้าอาจเคยหลงผิด แต่ใจข้ามั่นคงต่อความดี ผิดแล้วยังจะแก้ไขได้
แสงแดงเรืองจากอกเขา เงาซีดจาง
ข้าจะไม่หนีอีกต่อไป ขอเผชิญกับทุกสิ่งไม่ว่าเจ็บปวดเพียงใด แสงสีฟ้าพุ่งออกจากใจ เงาสลายกลายละออง
ข้ายอมตายเพื่อแผ่นดินมิใช่เงาแห่งอดีต ข้าขอชำระบาปนี้ด้วยหัวใจ
แสงทองบริสุทธิ์โอบล้อมตัวเขา เงาค่อยๆแตกร่วงเป็นเศษฝุ่น
ผู้ใดจิตไม่มั่น ดาบจักปฏิเสธตน แต่พวกเจ้าทำได้ ไฟหมอกจางจางเปิดทางเผยร่างฤาษีสุตัวเล็กผิวทองแดงตาเรืองวูบวาบนั่งกลางวงยันโบกไม้เท้าลายลักมณีโล่พลังจิตสีฟ้าใสลอยเลื่อนเข้ากลางอกเพชรชราแสงสีฟ้าเจิดจ้าแผ่รัศมีอ่อนโยน ผู้ใดจิตแน่วแน่เมื่อนั้นแม้ดาบศักดิ์สิทธิ์ก็ยอมรับจงจำไว้แสงแท้ล้วนส่องจากในใจ สะพานไม้แตกร้าวกลางสายหมอกขมุกมัว คลื่นลมหมุนวนเหนือผากาลิมถ้ำ สะพานผุพรุนขาดช่วงจนทุกอนูในอากาศสั่นสะท้าน แสงสลัวจากยอดถ้ำถูกบดบังด้วยปีกยักษ์ดำทะมึนซึ่งกลางออกอย่างยิ่งใหญ่ พญามารอสูรปักษาเยื้องย่างกลางเวหาเงาล่ำสลัวครึ่งนกครึ่งคนปีกเหล็กอาบสนิมดำแววตาแดงฉานฉายแสงในม่านหมอก เมื่อปีกขยับลมก็พลันแยกเมฆคลื่นเสียงลั่นสนั่นถ้ำ อากาศถูกตีกระแทกด้วยพลังอสูรกว่าแรงวายุใด ด้านหนึ่งเพชรรายืนหยัดบนลำแสงโล่แห่งจิตแน่นในมือเขามองดูวงลมและกิริยาอสูรนิ่งราวศิลาจารึก ไกรเดชอยู่ข้างเขามือทั้งสองจิกยันผ้ายันแดงหมุนตลบ อักขระเปล่งประกายพลันกลายเป็นวงวนปกคลุมตัวเองจากปลายผ้าถึงปลายผม เจ้าแก้วกุมดาบไม้ที่พันไว้ด้วยยันลายทองดวงตาสะท้อนแสงประกายใต้เงาปีกอสูร คู่หูทั้งสองประจันหน้ากับหายนะเบื้องหน้า ทันใดนั้นพญาปักษาขยับปีกเหล็กดำปัดฟาดอากาศเกิดกระแสลมแรงบาดเฉือน เจ้าจะรู้ความกลัวไม่ใช่เงาในใจแต่คือข้า
หมอกหนาทึกเกาะแน่นลอยหมุนวนรอบผาสูงเหนือหุบเหวลึก หลังถ้ำแห่งจิต เสียงฟ้าคำรามแรงก็มิอาจกลบแสงเรืองรองของยันโบราณ ที่วาบวับลอยวนอยู่ทั่วพื้นหิน ผืนบางแห่งลอยได้ ประหนึ่งโลกเบี้ยวผิดจากความจริง ยามนี้ผืนฟ้าแยกออก เบื้องบนเผยร่างมหึมาของพญามารอสูรปักษา ผู้มีปีกเหล็กสีดำทมิฬกวาดไทฟูนถลา กระแสตาแดงเพลิง เป็นจุดไฟให้กับพลั่นพรึงทั่วเวหา เสียงคำรามเร่งเร้า แรงสั่นสะเทือนจนยำที่เรืองแสงแตกประจายกลายเป็นเสี่ยวเล็กบินวนรอบ
ท่ามกลางเสียงพิโรธเหนือโลก เสียงของฤาษีสุดังผ่านสายลมแหบพร่าแต่อบอุ่นในท่ามกลางเสียงพิโรธเหนือโลก เสียงของฤาษีสุดังผ่านสายลมแหบพร่าแต่อบอุ่น เสียงนั้นปลุกชีพแห่งสติในใจของเพชรชราท่ามกลางไฟดำและแรงลมมหาศาล
เจ้าจะรู้ความกลัวไม่ใช่เงาในใจ แต่คือข้า
เพียงชั่วอึดใจ พญาปักษาเงื้อปีกขวา พลังลมดำบิดเกลียวคลื่นกระหน่ำลงมา
นี่ไม่ใช่ตัวจริงของพญามารอสูรปักษา เป็นแค่พลังในความทรงจำของฤาษีสุที่สร้างขึ้นมาเท่านั้น ตัวจริงเก่งกว่านี้จนเทียบไม่ติด ถ้าแค่นี้พวกเจ้ายังชนะไม่ได้ ก็อย่าหวังจะไปชิงดาบเจ็ดสีเลย
โอมตัดอวิชชา
ยันเจ้ายังอ่อน เพชรรารับรู้ ปรับใจตั้งมั่น ชักดาบเหล็กน้ำผีออก ขยับเคลื่อนที่เร็วแสง เข้าใกล้ร่างพญาปักษา ดาบฟาดลง เพชรรายกโล่ดูดเปลวไฟ แล้วสะท้อนกลับทันใด เปลวไฟกระแทกกลางอกอสูรร้องคำรามถอยหลังลอยเหนือปราการท้องฟ้ามุ่นมัวพญาปักษาถลึงตาแดงจัด จู่โจมครั้งสุดท้าย ปีกแผ่เต็มผา หมุนลมบนทะลุหมอกกระแสแรงอย่างรากทั้งสามรวมกำลัง จับมือแสงจากกลางอกแต่ละคน ฟ้า แดง ทอง ระเบิดออกเป็นแถบเรืองกลายเป็นวงแหวนสามสีหมุนเร็ววูบฉับ เสียงลมกลืนด้วยประกายแสงเมื่อวงแหวนพลังรวมระเบิดพุ่งเข้าใส่ร่างพญาปักษา ช่วงลมหายใจเดียว ตัวอสูรแตกกระจายเป็นละอองดำกับสายฟ้า หมอกหนาทึบบนผาเงียบลง ยันเรืองแสงกลับเข้ารูปเป็นระเบียบดังเดิม ศัตรูมิใช่ปีศาจแต่คือใจที่หวั่นไหวตั้งหาก แสงวิบวับเหนือผา ฉายทอความสงบใหม่ เหนือขอบแดนมารความหวาดกลัวเพียงผ่าน เหลือเพียงใจที่แข็งแกร่ง โปรดติดตามตอนต่อไป